Petty Rock ก็คือเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ชอบฟังเพลงค่ะ แล้วก็ชอบทำกิจกรรมเกี่ยวกับดนตรีด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวิมลวรรณ สายสถิต ชื่อเล่นชื่อเพชร อายุ สิบสี่ ปี Petty Rock ค่ะ ก็หนูเป็นคนชอบฟังเพลงค่ะ แล้วก็เล่นกีตาร์ไฟฟ้าตามคุณพ่อด้วยค่ะ อยากจะให้กำลังใจตัวเองค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เริ่มมีงานเยอะแล้ว ถ้าอีก ห้า ปีข้างหน้าแล้วเรายังเดินสายนี้อยู่ ก็น่าจะมีงานที่เยอะกว่านี้ค่ะ อยากจะให้กำลังใจตัวเอง ไม่อยากให้ท้อแล้วก็หยุดไปก่อนค่ะ Petty Rock ก็คือเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ชอบฟังเพลงค่ะ แล้วก็ชอบทำกิจกรรมเกี่ยวกับดนตรีด้วยค่ะ ชอบจนถึงตอนนี้เลย ก็เลยกลายเป็นมือกีตาร์แล้วก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้วยค่ะ สำหรับผู้ปกครองท่านไหนนะคะ ที่อยากพาลูกๆหลานๆมาพัฒนาศักยภาพที่ The Little Bee Club นะคะ ก็สามารถมาพัฒนาค้นคว้าและหาตัวตนได้ที่นี่เลยค่ะ แต่ถ้าผู้ปกครองคนไหนนะคะ กังวลว่าน้องจะทำไม่ได้หรือทำได้ไม่ดี ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ เพราะว่าที่ Little Bee Club เนี่ยมีให้ทดลองเรียนปรับพื้นฐานก่อน สิบ ชั่วโมงแรกฟรีค่ะ ส่วนน้องๆคนไหนที่มีพื้นฐานอยู่แล้วก็สามารถมาต่อยอดได้ที่นี่เช่นกันค่ะ Little Bee ไม่ใช่แค่เด็กเท่านั้นที่จะสามารถเรียนได้นะคะ เพราะว่ายังมีคลาสผู้ใหญ่และผู้ปกครองเองก็สามารถมาเรียนได้ด้วยเช่นกันค่ะ Little Bee บ๊ายบาย